ต่างชาติเขาบอกว่าคนไทยมีการให้กำลังใจกันแบบแปลกๆ เขาเล่ามาว่าตอนที่ผมย้ายมาอยู่ประเทศไทยใหม่ๆ รู้สึกโดดเดี่ยวมาก ไม่มีเพื่อน คนในออฟฟิศนี่พูดภาษาไทยกันหมดเลย แล้วช่วงพักกลางวันผมก็นั่งกินข้าวเงียบๆกับกล่องข้าวที่ซื้อมาจากเซเว่น ไม่มีใครมานั่งด้วยอีก ไม่มีคำว่าคุณโอเคไหมแบบฝรั่งเลยนะ ไม่มีการแบบว่าเพิ่มพลังชีวิตให้ผมเลย ไม่มีการกอดแบบอเมริกัน ตอนนั้นผมก็เลยคิดว่าคนไทยนี่ช่างเย็นชาเหลือเกินนะ เย็นชาหรือเปล่า เอาแล้วใครจะรู้ว่าคุณเป็นอะไรล่ะเนี่ย เขาบอกต่อว่าแต่ว่าผมน่ะคิดผิด เพราะว่าวันหนึ่งหลังจากที่ผมเจอปัญหาส่วนตัวหนักมาก มีเรื่องในครอบครัวที่บ้านเกิดผมน่ะเครียดจนหน้าซีดเลย ทีนี้ตอนพักกลางวัน ผมก็นั่งเงียบๆคนเดียวเหมือนเดิมนั่นแหละ เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเขาเดินผ่านมา เขาคงจะเห็นสีหน้าผมแล้ว เขาไม่ได้ถามว่าผมโอเคไหม ไม่ได้บอกว่าผมต้องสู้ เขาก็แค่วางกล่องขนมปังไว้ตรงหน้าผมแล้วบอกว่า อันนี้อร่อย ผมก็งงว่าอะไรอร่อย และเขาก็นั่งกินข้าวกับเขาต่อไม่พูดอะไร ตอนนั้นผมไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะ ทีนี้พอกลับไปถึงบ้านนะผมก็นั่งมองขนมปังอันนั้นแหละ แล้วจู่ๆน้ำตามันก็ไหล ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมน้ำตาต้องไหลด้วย ไม่รู้เลยว่าทำไม แต่ผมก็รู้สึกเล็กๆว่ามีคนรับรู้ว่าเรากำลังไม่ไหวอยู่นะ โดยที่เขาไม่บอก และนี่คือกำลังใจแบบไทยๆอันแรกที่ผมได้รับ คนไทยเขาไม่พูดเยอะ บางทีเขาไม่ถามด้วยซ้ำว่าเป็นอะไรนะ แต่ว่าเขาจะแสดงออกมาเลยผ่านการกระทำเล็กๆ หลังจากนั้นก็มีเพื่อนร่วมงานอีกหลายคน บางคนก็ซื้อชาเย็นมาให้โดยไม่บอก บางคนก็แบ่งข้าวกล่องให้ลองกิน หรือไม่ก็แค่ส่งไลน์มาว่าวันนี้ร้อน แค่นั้นเอง แต่ผมรู้สึกว่ากำลังใจผมมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งๆที่ดูเหมือนเป็นเรื่องทั่วไปไม่มีความหมาย แต่ทีนี้พอคุณอยู่ในจุดที่เหมือนจะเหนื่อยเนี่ย เนี่ยมันคือรหัสลับของความห่วงใย นอกจากนี้ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมประทับใจไม่ลืมเลยก็คือวันนั้นผมพลาดงานใหญ่มาก เตรียม present กับลูกค้าแต่ระบบล่ม งานพังผมน่าเสียใจมากเลยนะรู้สึกผิด รู้สึกว่านี่มันคือความรับผิดชอบของผม หัวหน้าคนไทยเดินมาหลังเลิกงาน เขาไม่ได้ตำหนินะเขาบอกว่า วันนี้โคตรเหนื่อยกลับบ้านกันเถอะพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ จบเฉยๆแบบนั้นไม่มีการกอด ไม่มีกดดัน ไม่มีอะไรใหญ่โต แต่ประโยคนั้นเปลี่ยนโลกผมเลย มันคือการบอกว่านายพลาดก็ไม่เป็นไรนะเราเข้าใจ ก็อาจจะรู้แหละว่าคนนี้ทำพลาดแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจก็เลยไม่ได้ใส่ความใส่ใจอะไรมาก แล้วก็มีคนหนึ่งก็ประทับใจเกี่ยวกับเรื่องการให้กำลังใจแปลกๆแบบของคนไทยอีกเหมือนกัน เขาบอกว่าเขาเป็นชาวอเมริกัน ชินกับคำพูดให้กำลังใจสไตล์ชาวยุโรปสามอย่างก็คือ คุณทำได้ ทุกอย่างจะต้องโอเค แล้วก็เข้มแข็งไว้นะพี่ชายประมาณนี้ นี่มันเป็นประโยคปลอบใจให้กำลังใจแบบคลาสสิกเลยของชาวยุโรป ได้ยินกันจนเบื่อบางทีไม่สนใจแล้วด้วยซ้ำว่าคุณกำลังพูดอะไรอยู่ เป็นคำง่ายๆที่ใครก็พูดกันได้แม้ว่าจะไม่ต้องรู้สึกอะไร และผมเองก็เป็นคนที่ปลอบเพื่อนแบบนั้นมาตลอด จนกระทั่งผมมาอยู่ไทยนะ เจอเรื่องแย่ที่สุดในชีวิตซะเอง ภรรยาผมที่เป็นคนไทยเธอแท้งลูก ช่วงนั้นมันเหมือนว่าโลกทั้งใบพัง ญาติชาวต่างชาติของผมนะส่งข้อความมารัวๆเลย ฉันเสียใจด้วยนะ ประมาณนี้ เพื่อนที่อเมริกาก็วิดีโอคอลมาปลอบพูดกันเยอะแยะตามสามอย่างที่ผมบอกนั่นแหละ แต่แม่ยายผมคนที่ควรจะร้องไห้ที่สุดกลับนิ่งมาก แม่ยายที่เป็นแม่ของแฟนที่เป็นคนไทย เธอไม่ได้พูดอะไรเลยนอกจาก เดี๋ยวต้มน้ำขิงให้นะ วันนี้กินอะไรแม่กำลังจะไปตลาด ไม่มีการพูดปลอบไม่มีน้ำตา แต่ว่าทุกเช้านี่จะมีข้าวต้มอุ่นๆรอ ตอนเย็นจะมีผลไม้ฝานไว้ให้ แม้ว่าผมจะไม่ได้แตะเลย แล้วก็มีมือแก่ๆที่แค่แตะบ่าเบาๆเวลาที่เดินผ่าน เธอแตะผมทุกครั้งที่ผมเดินผ่านเธอหรือเธอเดินผ่านผม ผมไม่รู้ว่าอะไรคือการให้กำลังใจนะ แต่ว่าตอนนั้นผมรู้แค่ว่าผมไม่โดดเดี่ยว ผมเลยรู้สึกว่าคนไทยนะคือนัก support ตัวจริงที่เงียบมาก ไม่หวือหวา ไม่แสดงออกแต่ลึกจริงๆเลย มันอาจจะเป็นการซื้อพวงมาลัยมาให้โดยที่ไม่บอก โดยที่เราไม่ได้ต้องการด้วยซ้ำ การพากันไปกินข้าวในร้านอร่อยๆ การเปิดดูทีวีด้วยกันทั้งครอบครัว นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ครอบครัวคนไทยเขาให้กำลังใจผมแบบที่ได้พลังสูงสุด ผมน่ะเคยคิดมาก่อนว่าการเยียวยาน่ะคือการพูดให้คนรู้สึกดี ทุกคนในโบสถ์ต่างก็เชื่อกันแบบนั้น แต่ว่าคนไทยน่ะทำให้ผมรู้เลยว่า การแค่อยู่เงียบๆตรงนั้นก็มีพลังมากกว่าคำพูด ทุกวันนี้เวลาที่ผมเห็นฝรั่งคนอื่นเขาโพสต์ประมาณว่าคนไทยไม่เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกเขาเวลาที่เขาเศร้า ผมอยากจะบอกว่าเปล่าเลย พวกเขาน่ะเข้าใจดี แต่เขาไม่แสดงออกแบบที่คุณคุ้นเคยเท่านั้นแหละ เรื่องนี้ก็น่าประทับใจนะเวลาที่คนแท้งลูกเนี่ย ไม่ใช่แค่ตัวผู้หญิงอย่างเดียวที่จะเสียใจผู้ชายก็เสียใจมากเหมือนกัน แต่ทีนี้บังเอิญว่าผู้หญิงก็เป็นคนไทยเนาะเขาก็อาจจะมีการเยียวยาจิตใจตัวเองได้ดีในระดับหนึ่งเลย แต่ทีนี้ชาวต่างชาติ บางคนเขาไม่ได้ฝึกจิตฝึกควบคุมอารมณ์มาก่อนก็อ่ะไหลตามอารมณ์ไป ก็ต้องให้คนไทยช่วยให้กำลังใจแบบนี้แหละ ทีนี้คนต่อมาเขาบอกว่าเป็นคนเยอรมัน ประเทศผมก็รู้อยู่แล้วเป็นไง ทีนี้เวลาเจอเรื่องเครียดเราจะถามตรงๆ เกิดอะไรขึ้น คุณโอเคไหม จะช่วยอะไรได้บ้าง ประมาณนี้ทีนี้พอผมย้ายมาอยู่เชียงใหม่ช่วงแรกๆ เครียด ผมก็รอคำถามพวกนี้มาจากเพื่อนร่วมงานคนไทย ใครก็ได้สักคนช่วยถามทีเถอะ ไม่มีใครถามเลย ไม่มีคำว่าคุณดูเครียดจังหรือว่าเล่าได้นะ ผมผิดหวังคนไทยเมินเฉย วันหนึ่งผมก็ลืมเอาร่มมาแล้วฝนก็ดันตกหนักมาก ผมยืนหลบฝนที่หน้าเซเว่น หน้าก็เปียกหัวก็เปียกทั้งตัวเลยกำลังจะเรียกแกร็บกลับหอ เพื่อนร่วมงานที่เดินผ่านมาเห็นผมก็บอกว่า ขึ้นมาด้วยกันเลยเดี๋ยวไปส่ง เขาขี่มอเตอร์ไซค์มา ขี่มอเตอร์ไซค์ตากฝนแล้วก็ชวนผมไปด้วย ไม่มีคำถามไม่ถามเหตุผลอะไรเลยไม่ชวนคุย ผมก็โอเคไปกับเขานั่งท้ายรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปเปียกฝนไปด้วยกัน แล้วส่งผมถึงที่โดยที่ไม่ได้พูดอะไรมาก ก่อนกลับนะเขาบอกว่าคอยดูนะพรุ่งนี้จะเป็นไข้กันทั้งคู่เลย ผมรู้สึกแปลกอย่างบอกไม่ถูก วันนั้นผมถึงเข้าใจว่า โอ้โหนี่คือการให้กำลังใจของคนไทยเหรอ ทั้งการกระทำและคำพูดอีกนิดนึงที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย เขาไม่ได้ปลอบใจแต่เขาอยู่กับผมเป็นเวลานานมาก แค่เขายื่นมือออกมาทำอะไรสักอย่างให้ผมดูแค่นั้นเอง ยังมีอีกเรื่องอันนี้ผมก็จำได้แม่นมาก ผมเดินเพื่อนร่วมอพาร์ตเมนต์โกงเงินค่าเช่า เครียดจัดเลยบ่นออกมาแบบลอยๆให้คนอื่นฟังกับคนขายข้าวมันไก่ข้างหอ บอกว่าวันนี้ดวงซวย ท่าทางผมก็คงจะดูโกรธและเศร้ามาก พอวันรุ่งขึ้นต่อมา เธอเพิ่มข้าวให้ผมแล้วบอกว่า กินเยอะๆจะได้หายเครียด ผมก็ไม่รู้ว่ามันช่วยได้ไหมแล้วมันก็คนละวันกันแล้วด้วย แต่ว่าเธอน่ะจำได้ว่าผมเครียดเมื่อวานแล้วก็เพิ่มอาหารให้ ผมรู้เลยตอนนั้นว่ามีหลายคนในประเทศไทยเขารับฟังคุณอยู่เสมอแบบที่ไม่ต้องพูดอะไรเลย จากวันนั้นเป็นต้นมาทุกครั้งที่ผมมีเรื่องเสียใจท้อแท้ใจ ผมไม่ต้องการคำว่าคุณโอเคไหม ผมต้องการอยากจะรู้แค่ว่าแถวนั้นมีคนไทยอยู่หรือเปล่า แค่นั้นผมก็ดีขึ้นมากแล้ว อ่ะและนี่ก็คือความรู้สึกของชาวต่างชาติครับเกี่ยวกับเรื่องการให้กำลังใจที่เหมือนไม่ให้ แต่ทุกคนก็รับรู้ได้และมันได้ผลดีด้วย ได้ผลดีกว่าการใช้คำพูดดีๆซะอีก อ่ะก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ